สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ปังปอนนะครับ วันนี้เรามีสามหนุ่มสามหนุ่มหรือสามสาวไม่รู้มาเยี่ยมชมร้านเรานะครับ ลองดูนะครับว่าไปพูดคุยกับเขากันว่าเขาเป็นใครกันบ้างนะครับ คนแรก <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็ไก่ครับเป็นช่างแต่งหน้าวันนี้ มา
<laughs> ไก่มากินไก่
<laughs> ก็วันนี้มากินมาชิมมาลองดูตามรีวิว ก็
ก๋วยเตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็อร่อยตามที่คิด เพราะว่าไม่ต้องปรุงอะไรเลย อร่อยมาก นี่เห็นไหม ไม่ใช่แค่มะระหนึ่งเดียวตอนแรกคิดว่าเป็นแค่มะระ
แล้ว
มีเนื้อไก่ด้วย เนื้อไก่จริงๆเนื้อไก่จริงๆไม่ใช่ตอแหลเนื้อไก่จริงๆเขาบอกว่า
<laughs>
เอ๊ะเห็นน้องปอนบอกว่ามีบุฟเฟ่ต์มะระก็เนื้อไก่จริงๆดูที่เนี่ยดู
ใช่ผมว่า โอ้โห
แซ่บเวอร์
อ่ะ
อร่อยมาก
แสดงให้เห็นถึงความอร่อยที่แท้จริงนะครับ ไปขั้นท่านต่อไปครับ ท่านนี้ครับอ่ะ
สวัสดีครับ ชื่อป๊อปนะครับเป็น hair stylist นะครับ วันนี้ได้มาชิมก๋วยเตี๋ยวปังปอน อร่อยที่สุดในโลกเลยในย่านนี้เลยทีเดียว ดูไก่นะฮะ plan ที่ไก่เลย อันนี้รูดไปแล้วรอบนึง
รู้ไปแล้วรอบ
รูดไปแล้วรอบนึงอยากจะเชิญชวนทุกท่านเข้ามารับประทานได้เลยนะครับ อยู่ที่พหลโยธิน 48 นะครับ
48
แยก 26 นะคะ เข้ามากันเยอะๆเลย ช่วงนี้ โควิดลง ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันก็ต้อง safe ใช่ไหมฮะ อย่างป๊อปเนี่ยป๊อปยังมาทานเลย อร่อยที่สุดเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปที่ท่านต่อไปเรามีอย่างหนึ่งที่อยากให้ดูสไตล์การแต่งตัวของท่านนี้ก่อนนะครับ บอกว่าน่าทึ่งมากๆเลยครับ นี่คือชุดมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ เป็นไงใคร กล้าท้าหรือเปล่าครับ
ผู้ท้าชิงไหมคะถ้าเป็นผู้ท้าชิงมากินก๋วยเตี๋ยวแล้วใส่ชุดสวยๆมาได้เลย ที่ร้านปังปอนก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะฮะ
ใช่มากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ต้องแต่งตัวให้สวยแบบนี้นะครับ เออเอาไปที่ท่านต่อไปนะครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
เป็นพี่ชายของสองคนนี้นะ เป็นพี่ชายของช่างแต่งหน้ากับช่างทำผม <laughs> วันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ มากินเซอร์ไพรส์มากเลย ไม่รู้ว่าถูกขนาดนี้ดูดิ เส้นเต็มเลย น่องใหญ่เบ้อเริ่มเลย แล้วก็เลือดตักได้ไม่อั้นโอ้ชอบมากครับ